โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วในตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Super Master เก้าสิบหก ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์แล้วในคลิปนี้ผมต้องขอทำการ สุขสันต์วันเกิดให้กับวงการเกม LINE Rangers ก่อนเลยละกัน ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีเกม LINE Rangers ในวันนี้ ผมเนี่ยนะได้ทำการจัด Ruby Pack แจ้งเกิดเพิ่มไปให้กับ ไอ ดี ของผม ทำให้ในตอนนี้มันมี สองพันแปดร้อย Ruby เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะว่าคลิปนี้ ผมจะทำการลั่นแล้วได้ Ranger ตัวไหนมาอยู่ในการครอบครองบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะเกมอัปเดตมาวันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าอัพอะไรมาเพิ่มบ้างนะ อันดับแรกเลยก็เป็นทางด้าน Ranger ตัว เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่ เจสสิก้าล่างทอง โอ้โห Ranger ตัวนี้มันแลดูมีบารมีว่ะเพื่อน เดี๋ยวขอทำการส่องก่อนเลยละกันนะ ความสามารถแรกของมันเนี่ยเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูและก็ยังสร้างความเสียหายถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วยังทำให้ศัตรูเนี่ยชะงักเจ็ดวิ โอ้โห Ranger ตัวนี้ผมเห็นแววแววดุแววโหดมันว่ะเพื่อน มันเป็น Ranger ตัว เอ็น เอฟ ที ที่วงการเกม Ranger ปรับ buff มาให้มันโจมตีทะลุ buff อมตะนะ โอเคครับ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมัน เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพในพื้นที่ ห้าหมื่น หน่วย แล้วก็พลังเวท ห้าหมื่น หน่วย โอ้เพื่อนมันจบแล้ว คือตั้งแต่ที่ผมเล่นเกม LINE Rangers มานะ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีจนถึง สิบเอ็ด ปีเนี่ย ผมบอกตามตรงเลย Ranger ตัวไหนก็ตามที่มันมีความสามารถเพิ่มไอ้พวกพลังป้องกันพื้นที่ ห้าหมื่น หน่วยเนี่ยติ่มทุกตัว แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้เป็นการขัดขวางการสร้างกองทัพของศัตรูนะ แล้วส่วนความสามารถเก้าดาวของ Ranger ตัวนี้ ผมแนะนำเป็นเฮือกสุดท้ายดีกว่า ไหนๆมันก็มาทางถึกและ ผมอยากให้มันถึกไปมากกว่านี้อีก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอดู Ranger ตัวใหม่ที่เข้ามาเลยในวันนี้ละกัน แล้ว Ranger ที่เข้ามาใหม่ในตอนนี้มันคือ Ranger ที่เกมเนี่ยนะได้ทำการโปรโมทไปมากกว่าหนึ่งปี แล้วในวันนี้มันมาจริงๆแล้วก็เป็นทางด้านบาวนักรบฝึกหัดนะร่างสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นบาวนักรบช้างนะที่น้องทางบ้านเนี่ยคนไทยได้ทำการออกแบบ Ranger ตัวนี้ แล้ววงการเกม LINE Rangers เนี่ยได้ทำการสานฝันให้เป็นจริง โอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูความสามารถ Ranger ตัวนี้ก่อนเลยละกัน ความสามารถแรกเป็นการยกเลิกภาวะอมตะของศัตรูอย่างต่อเนื่อง สาม วินะ แล้วยังสร้างความเสียหายถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ โจมตีทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลัง คือ Ranger ตัวนี้เนี่ยผมได้กลิ่นไอของบาวมายากลนะ แต่ว่า Ranger ตัวนี้มันเป็น Ranger ธาตุมืด แล้ววงการเกม LINE Rangers ก็น่าจะรู้ดีว่ายุคนี้ธาตุมืดแม่งโคตรมา แล้วความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้เป็นการเพิ่มพลังชีวิต ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ โอ้โห Ranger ตัวเนี้ยมันมีความสามารถแบบ barrier สมบูรณ์แบบด้วยนะ เวลาที่เราปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่จะใช้ barrier สมบูรณ์แบบ ห้า วิคือมันจะไม่มีทางโดน item โดนแม่งคือมันทำอะไรมันไม่ได้เลยนะสำหรับทางด้าน barrier อันนี้ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้เป็นการขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะ ยุคนี้มันตัดแร่ตัดเกิดแม่งคือผมว่าตัดแร่แม่งมากว่า แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้ ต้องสร้างร่างคนดิวะ โอเคครับ Ranger ตัวนี้เป็น Ranger ที่ผมเล็งเอาไว้ จะเปิดมาอยู่ในการครอบครอง แล้ว Ranger ตัวต่อไปก็เป็นทางด้านโคนี่นักแสดงงิ้ววีรสตรีเหรอ โอ้โหชื่อ โอเค Ranger ตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด น้องทางบ้านที่เป็นคนไทยเนี่ยก็เป็นคนดีไซน์ออกแบบอีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวขออ่านความสามารถของ Ranger ตัวนี้ก่อนละกัน สร้าง barrier ในพื้นที่ สี่ วิ ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อต้านความเสียหายต่อเนื่องให้พรรคพวก เอ่อ สิบ วิเหรอ คือมันกันพิษนะ แล้วก็ยังเพิ่มการต้านทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ความสามารถถือว่าดีเลย แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้สร้างความเสียหายถึง สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ลดพลังโจมตีของศัตรูลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่ามันมันก็ยังโบโบอยู่ คือมันโจมตีไม่ทะลุ buff โล่ แต่ว่าความสามารถต่อไปของมันเป็นการขัดขวางทักษะฝั่งศัตรู คือมันจะทำให้เวลาที่ฝั่งตรงข้ามจะใช้ skill ใส่เราเนี่ย มันจะต้องรอนานขึ้น คือ skill cooldown นานขึ้นนั่นแหละเพื่อน แล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาว โอ้โห ผมว่ายุคนี้สร้างร่างคนแม่งโกงสุดแล้ว เพราะฉะนั้นเอาสร้างร่างคนเถอะครับ แล้วตัวต่อไป มูนโซโร มูนนินจา Ranger ตัวนี้มีความสามารถในการวิ่งไวขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตีเร็วขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ critical เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วความสามารถวิชาชักดาบ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดอัตราความแม่นยำทักษะลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทุกวิ คือเดือนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเดือนที่ Ranger ลั่นมากๆนะ แต่ทำไมผมอ่านแล้วมันแลดูติ่มๆไงไม่รู้ ความสามารถเนี่ยทำให้ฝั่งตรงข้ามใช้ skill ได้ช้าเหมือนเดิม โอเค แล้วส่วนความสามารถร่างเก้าดาวสร้างร่างโคลนครับ แต่ที่เป็นทีเด็ดของรอบนี้นะ โอ้โห ตัวผมมี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใบเลยเหรอ เอาว่ะ โอ้โห ตัวหนึ่งฮอกกี้ ฮอกกี้นี่คือมันเป็นแบบลูกกระเบ้วงการการบินน่ะ ถ้าใครเปิดตู้นี้นะ ผมบอกตามตรงเลย คุณพลาดจัด ผมแนะนำนี่เลยดีกว่า บาวอัศวิน ผมขอทำการลองเจิมดูก่อนละกันนะ อันนี้เป็นตั๋วแจกฟรี สิบเอ็ด ปีเกม LINE Rangers เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันว่าผมเนี่ยจะได้รับ Ranger ตัวบาวอัศวินมาอยู่ในการครอบครองหรือเปล่า เปิด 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 เอ้ย โอเค น่าจะโดนแล้วว่ะ โอ้โห สิงโตขี้ขาด ทำไมมาแลดูเยอะแปลกๆวะ ผมว่ามันน่าจะเกินหกตัวไปแล้วนะ โอ้โห เอาว่ะ โอ้ มันเป็นตู้กาชาพิเศษ อ้าวเรื่อง เอ้ย เดี๋ยวผมขอลั่นให้ได้ Ranger ตัวที่ผมต้องการก่อนดีกว่าว่าจังหวะนี้ เปิดรวมๆแล้วตก สามสิบ ตัว Ranger อะ ถ้าเปิดไม่แล้วไม่ได้รับบาวอัศวินน่ะ คือผมคิดว่าผมน่าจะดวงกุดจัดเลยนะในตอนนี้นะ โอ้โห ของจริงว่ะ ตอนนี้เหลือ เก้าสิบ การ์ดกาชา ขอลองเจิมต่อละกัน เอาละไม่เป็นไรนะตู้นี้ผมถือว่ามันเป็นตู้แบบน้ำจิ้มอ่ะ เพราะสุดท้ายเนี่ย ruby ที่ผมไปทำการซัดมา สองพันแปดร้อย ruby เนี่ย มันจะทำการลั่นให้ผม โอ้โห คนลุมเปิดกาชากันเยอะจัดตอนนี้ตู้หมุนโคตรนานนะ เปิด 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 ผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ะ โอเค โอ้โห เอาแล้ว ไอกรโดนอย่างหนักนะสำหรับทางด้านคลิปนี้ สามสิบ สามสิบตัว ไม่ออกเหรอ โคตรเกิน โอเคครับ แล้วส่วนเกียร์ที่เข้ามาใหม่ เป็นเกียร์ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปีเกม LINE Rangers นะ เกียร์ชิ้นแรกเป็นเกียร์วิทยุนายสถานี สิบเอ็ด ปี อัตราการหลบ skill ห้าสิบ ต้าน skill ห้าสิบ ลดแร่ แล้ว option สุดท้ายเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราการหลบทักษะนะ เกียร์ชิ้นนี้เนี่ยมันทำมาให้ตัวใหม่ แล้วก็บาวยมทูตใส่ คือผมกำลังลังเลนะ ระหว่างตัวใหม่กับบาวยมทูตเนี่ยว่ามาตัวไหนมันโก้กัน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคลิปนี้เปิดได้ ผมจะรีบปั้นมารีวิวให้กับทางบ้านได้ดูเลย แล้วเกียร์ชิ้นต่อไปนะ ถุงมือนายสถานี สิบเอ็ด ปี เกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์ที่ผมคิดว่าผมต้องโดนแน่นอนนะ คือยังไงก็ต้องไม่หมดก็เหลือน้อยอ่ะ ความสามารถแรกเพิ่มพลังโจมตี พลังโจมตีรวม สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการสร้าง Ranger ใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเลยครับ เกียร์ meta ไม่ต้องคิดเยอะ ยกเลิกภาวะอมตะ ของศัตรูอย่างต่อเนื่องเพิ่มสามวินะเป็น option แปดดาวของมันเกียร์ชิ้นนี้ยังไงก็ต้องลั่นว่ะ แล้วก็เกียร์ชุดนายสถานีสิบเอ็ดปี เพิ่มพลังชีวิตต้าน skill ลดแร่ความเร็วการเคลื่อนที่ผมมองว่ามันเฉยๆนะเกียร์ที่น่าสนใจมากคือเกียร์ถุงมือเดี๋ยวรอ buff เดี๋ยวเราเจอกัน แล้วผมเนี่ยนะจะทำการเปิดกาชาล่า Ranger ตัวใหม่ ตัวนี้เลย มาอยู่ในการครอบครองให้ได้ในคลิปนี้ สองพันแปดร้อย ruby ผมขอทำการเริ่มลั่นเลยละกันนะ เปิด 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 โอ้โห ใจจริงของผมอุ้ยนักแสดงงิ้ว เอาแล้วครับมันเอาตัวใหม่ใส่เข้าตู้แล้วเพื่อน คือสำหรับผมเนี่ยใจจริงผมก็อยากจะไปรอตู้ buff นะแต่ผมถือคติเปิดก่อนได้เล่นก่อนว่ะโอเคครับผมขอทำการใช้การ์ดกาชาของผมเจิมตู้กาชาไปก่อนละกันนะคือการ์ดกาชาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหวังอะไรมันมากสำหรับทางด้านคลิปนี้เพราะผมพก ruby มามหาศาลเพื่อที่จะทำการ เอามันจนถึงกล่องการันตีกล่องแรก แล้วผมเนี่ยไม่อยากให้วงการเกม LINE Rangers เอาสุดกับผมเลยให้มันจบที่งบ สองพันหนึ่งร้อย ruby งบรถไถอยากได้รถถังขอได้หรือเปล่า โอเคการ์ดกาชางผมเปิดโอ้โหหมดโคตรไว มา ruby ก็ ruby ผมจะทำการเปิดกาชาอีกหกครั้งแล้วก็ไปเปิดที่กล่องการันตีนะ เดี๋ยวถ้าผมเปิดแล้วได้รับ Ranger ตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูนะผมเห็นมีด่านใหม่เข้ามาด้วยวงการเกม LINE Rangers ในตอนนี้ เปิด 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 โอ้โห โอเค วันนี้ มันเป็นวันที่ผมหลอนหน้าไอ้มูลบัญชาการมากเลยนะถ้าทางบ้านที่ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยน่าจะเห็นว่าผมได้มันมาหลายตัวแล้วว่ะตอนนี้ผมเหลือการเปิดกาชาอีกห้าครั้งผมต้องการ Ranger ตัวใหม่มาเพื่อทำการทดสอบแล้วก็รีวิวให้กับทางบ้านได้ดู เปิด ถ้ามันเก่งนะผมจะทำการปั้นมันขึ้นเป็นร่างเก้าดาว max เอาหน่อย โอ้โหแม่งโดนว่ะ เหลือการเปิดกาชาอีกสี่ครั้งสุดท้าย ขอลั่นๆเลย พันสองร้อย บี้ของผม เพิ่งจะจัดแพ็กแจ้งเกิดไปไม่เกิดได้ยังไง เปิด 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 โอ้ย อ่า มันเล่นงานผมเต็มๆว่ะ โอเคครับแต่ก่อนที่เราจะทำการเปิดกาชากันต่อไปนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะขาย ไอ ดี เกม LINE Rangers หรือสำหรับใครที่อยากจะเติม Ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะแต่คือในตอนนี้ทางเพจKORNSUSของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คนเปิดให้บริการ เดี๋ยวผมเนี่ยนะจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ top comment ละกัน แต่จังหวะนี้ผมขอทำการใส่เอา Ranger ตัวใหม่ก่อน อย่างน้อยอ่ะถ้าเกิดลากไปถึงกล่องการันตี โอกาสมันก็เหลือหนึ่งในสามไง เปิด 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 โอ้ยเพื่อน เอาดีๆดี โอเคครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อย ruby คือเราพกมา สองพันแปดร้อย ในตอนนี้เราเหลือการเปิดกาชาอีกสองครั้งสุดท้ายแล้วนะ เราได้ไอตัวงิ้วมาเพียงแค่ตัวเดียวเองอะ เฮ้ย ไม่ทำกันนะเว้ยเพื่อน สิบเอ็ด ปีแล้วนะเฮ้ย ให้ผู้เล่นแบบได้เกิดแบบง่ายๆหน่อย ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งพัน ruby หรือว่าการเปิดกาชาครั้งสุดท้ายของผมตาม งบประมาณที่เราตั้งเอาไว้นะ เปิด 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 โอ้ ว่าแล้ว กี่ปีกี่ปีกูก็โดนเล่นเหมือนเดิมว่ะ โอเคครับกลืนน้ำลายเลยจังหวะนี้ แล้วก็เดินทางมาจนถึงกล่องการันตีนะ ในกล่องนี้มันมี Ranger อยู่สามตัว ให้มันรู้จักKORNSUSได้ดีมากยิ่งขึ้น ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่องKORNSUSของเราด้วยครับ มาวุบปุ้ง เฮ้ย ชิบหายเพื่อน โอ้ย งานยาก อ่า ชิบหายแล้ว โอเคครับงานนี้ ง่อม โอเค เดี๋ยวไปดูด่านใหม่ก่อน อ้าว พอคลิกเข้าไปมันให้เราแบบกลับมาที่หน้านี้นะ เดี๋ยว อ๋อ มีอัปเดตมาใหม่ สงสัยเพิ่งเอาตัวยัดตู้หลังผมเปิดเสร็จ อุ๊ย แต่ตัวใหม่มันเท่จริงนะเนี่ย ดูหน้าเข้าเกมดิ โหโคตรเท่อะ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอมันโหลดเสร็จก่อนละกันนะในตอนนี้ ผมกลับมาแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด่านใหม่เลยละกันนะ คือในตอนนี้เนี่ยเกมตอนที่ผมอัดคลิปอะคือมันตอนเซิร์ฟเพิ่งเปิด คนเข้าเกมกันเยอะมาก ด่านนี้มันเล่นแล้วมันได้เวลอะวะ ผมแม่งไม่กล้าเลยว่ะ โอเคครับ เดี๋ยวลองเล่นกันที่ด่านง่ายก่อนละกัน ผมอยากจะรู้ โอ้โห ทรงนี้ แม่งคล้ายๆหอคอยเลยว่ะเพื่อน เดี๋ยวผมเอา Ranger ยัดลงไปก่อนละกัน มันใช้ตั๋วด้วยนะ ตั๋วมันผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหาจากไหน เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่าในตอนนี้มันเหมือนมันมีตัวเลขค่าพลังอะไรของมันด้วยวะ หกหมื่น หกหมื่นห้า อันนี้เป็น damage เหรอ อู้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะด่านนี้นะ สถานีรถไฟ อ๋อ ถ้าปล่อย ดูดิ เฮ้ย เพื่อน เกมอะไรของมึงวะ โอเค เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่ใช่จบเกมนี้อัพไป level legend เลยนะ ไม่ใช่ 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 level legend อัพไป level ultra เลยนะ อ๋อ โหเพื่อน คืออะไรอ่ะ เอ้า คือเหมือนมันเอา Ranger ไปชนกันโป้งเป้งโป้งเป้งอย่างเงี้ยเพื่อนดูดิ โอ้โหจบแล้วโหมดใหม่ อ้าว อ๋อ มีติดต่อด้วยว่ะ โหมดนี้แม่งเฟี้ยวดีว่ะเพื่อน อ๋อ โอเคครับ คือเราจะต้องทำการเก็บดาวไป ให้ ให้ครบนะ แล้วถ้าสมมุติว่า Ranger เราใกล้ตายอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะเราเราก็เปลี่ยน Ranger ออกมาแล้วอ่ะโอ้โห โอเค เก็บดาวลื่นดีอย่างงี้ นึกว่าเล่น Cookie Run อยู่ โอเคครับ ขอเก็บดาวก่อนละกัน โหแม่ง Cookie Run LINE Rangers ว่ะเพื่อน โอเค โอ้มันแปลกๆอ่ะ ผมผมเองก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะโหมดนี้ คือยังไงวะ อ๋อ มันเก็บดาวไปเรื่อยๆ โอเคครับสำหรับทางด้านโหมดนี้ผมขอจบเอาไว้ก่อนละกันนะ คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบดี เดี๋ยวรอดูช่องอื่นที่เขาเล่นเก่งๆ ไปไปดูเขารีวิวเอาดีกว่าว่ะ มาดูช่องผมผมว่าช่องผมมันไม่ใช่ทาง มันไม่ใช่สายเชิงฝีมือ ช่องผมมันต้องลั่นกาชาต่อเพราะผมยังไม่ได้ Ranger ตัวนี้เลย เราเหลืออยู่เจ็ดร้อย ruby ผมต้องการ Ranger ตัวนี้เหมือนเดิม ไหนๆก็มาแล้วมันเอาให้มันสุดไปเลย ไม่หมดก็เหลือน้อย drop ให้ผมหน่อย โอเคครับ หมุนนานแบบนี้ผมว่ามาแน่ว่ะ หมายถึงไอ้ไม้ยำวิการนะ เปิด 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 โอ้ โหแม่งโดนว่ะ วันนี้มูลกัปตันอีกแล้วเหรอ ผมโดนจนหลอน โอเคครับ รอบสุดท้าย สร้างชื่อให้ผมหน่อย ผมต้องการจริงๆ เปิด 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 โอ้ยสำหรับทางบ้านที่จะรอจัดนะ เชื่อก่อนรอตู้บัฟ ตอนนี้ ผม หมดงบประมาณแล้ว เดี๋ยวรอตู้กาชาตู้บัฟมาเมื่อไหร่ เราเจอกันแน่นอน วงการเกม LINE Rangers จะต้องรู้จักชื่อ KORNSUS ได้ดีมากยิ่งขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้านะ